ต่อทุกๆท่านนะที่ได้มา ร่วมปฏิบัติกันในคราวครั้งนี้ เป็นการ ช่วยกันรักษา หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ให้ดำรงคงอยู่ ใน ภาคส่วนของการปฏิบัตินะ ปริยัติ ปฏิบัติ จะทำให้เกิดปฏิเวทผลของการปฏิบัตินะ ทำให้ หลักธรรมยังโย ทำให้พระศาสนายังโย แล้วก็ หลักธรรมคำสั่งสอนเหล่านี้ก็จะเป็นมรดกตกทอด ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังนะ นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมในอริยสัจธรรมกัน ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ ขออนุโมทนาทุกท่านนะ สุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้า คุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ทุกๆท่านมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรม ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกๆท่านทุกท่านเทอญ